ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทุกท่านได้ตั้งใจจัดสรรเวลานมัสการพระเจ้าในทุกเช้า แล้วก็ <coughs> ในเช้านี้ก็ได้เริ่มด้วยบทเพลงที่อาจจะแปลกสักนิดหนึ่งนะเป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องของความตาย ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ อย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าช่วงนี้มีผู้ที่จากไปเรื่อยๆนะในสัปดาห์นี้ต้องไปงานไหว้รายถึง4รายนะฮะคริสตจักรตัวเองก็2รายแล้วก็เดี๋ยวทั้งผู้ปกครองอนุสรณ์ผู้ปกครองชาญต่างๆเหล่านี้ก็จากไปนะผู้เก่าแก่ อยู่ด้วยกับเราก็ต้องจากไปก็เลยมีโอกาสคิดถึงว่า เราก็ approach 70 เนอะแล้วก็ เราก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ก็เอ๊ะ คนที่ ใกล้ตายหรือเสียชีวิตเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างอะไรทำนองแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะใคร่ครวญไตร่ตรองนะแล้วก็ search ไปถึง ก็พิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์บอกว่าอยากจะรู้ว่า hymn for hospice นะฮะหรือว่า hymn for palliative care เนี่ย ส่วนใหญ่เขาร้องเพลงอะไรเขาอยากจะฟังเพลงอะไรอย่างเนี้ยนะแล้วก็ search ไปก็มี 10 เพลง top hit ของคนที่อยู่ใน hospice ที่เขาอยากจะฟังอยากจะร้องบ่อยๆหรือว่าใน palliative care เนี่ยที่ในเมืองนอกเขาอยากจะฟังบ่อยๆและเพลงหนึ่งเนี่ยที่คนฟังบ่อยและชอบบ่อยเนี่ยก็คือเพลง Abide with me ก็เลยมีโอกาสที่จะไปดูบทเพลงนี้จริงๆบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ไพเราะมากแล้วก็ทำนองมันก็จะ นุ่มๆไม่ถึงกับงานศพนะแต่ว่ามันก็สบายๆนะแล้วก็มีโอกาสจะทบทวนบทเพลงนี้เนี่ยก็รู้สึกเป็นบทเพลงที่ดีนะฮะก็อยากจะมีโอกาสเราเมื่อสักครู่เราร้องไปแล้วแต่ตอนนี้เรามาดูเนื้อเพลงด้วยกันอีกทีหนึ่งนะฮะขอรับดูเนื้อเพลงนะครับในข้อหนึ่งเขาบอกว่าองค์พระเยซูขอทรงสถิตกับข้านะฮะขอทรงสถิตกับข้านี่ก็คือ abide with me ถ้าแปลง่ายๆก็อยู่ด้วยนะพระองค์เจ้าข้าอยู่ด้วยนะและพอผมคำว่า abide with me แล้วอยู่ด้วยนะผมจะคิดถึงตอนเด็กๆเนี่ยนะที่เวลาเราต้องการให้พ่อแม่อยู่กับเราเราอบอุ่นเมื่อมีคนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะคำว่าอยู่ด้วยนะเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากๆเลยนะโดยเฉพาะ ผมเชื่อว่าคนที่ <laughs> นอนโรงพยาบาลนะ ช่วงเราเคยนอนโรงพยาบาลใช่ไหมช่วง5 โมงพยาบาลก็จะเก็บของแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ lonely ไปนะจาก5 โมง6 โมงเย็นไปเรื่อยๆจนถึงตอนเช้าตี 5ก็จะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกออกมาเราก็โอ้ดีใจนะคือมี แล้วเรารู้สึกว่าไอ้คำอยู่ด้วยนะเป็นคำที่ มัน comfort มากถ้าเรารู้ว่ามีใครอยู่ด้วยนะ อย่างเฝ้าไข้เนี่ยผมแค่พยาบาลนี่ก็เป็นบุคคลที่คนจะชื่นชอบมากนะเพราะว่าพยาบาลเป็นผู้หนึ่งที่อยู่กับคนไข้ตลอดเวลาอยู่ด้วยนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าทิ้งนะอะไรทำนองแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคำว่าอยู่ด้วยนะหรือว่า abide with me เนี่ยเป็นคำหนึ่งที่ผมว่ามันให้ความรู้สึกว่าเราไม่ lonely จริงๆนะเพราะฉะนั้นบอกว่า คนแต่งเพลงนะฮะ เขาใกล้ตายนะเขาแต่งเพลงนี้นะ <coughs> เขาบอกว่าองค์พระเยซูขอสถิตอยู่กับข้าจวบจนเวลาเย็นค่ำเคลื่อนใกล้เข้ามาเขาแต่งเพลงนี้ในช่วงโพเพลเย็นๆนะฮะ ช่วงเย็นค่ำเคลื่อนเข้ามา เมื่อไม่มีใครช่วยประโยคนี้เป็นประโยคที่ เมื่อไม่มีใครช่วยจริงๆเอาเข้าจริงๆเนี่ยเวลา เรา จากไปมันยังไม่เคยจากนะแต่มีความรู้สึกว่ามันคงจะ lonely แต่เขาบอกว่าเมื่อไม่มีใครช่วยเนี่ยให้พ้นความทุกข์ยากลำบากเนี่ยนะไม่ว่าจะสุขหรือมลายเนี่ย ขอทรงดำรงอยู่ในใจ คำว่าขอทรงดำรงอยู่ในใจเนี่ยในภาษาอังกฤษคือ Oh Lord abide with me เขามีความรู้สึกว่า เขามีพระเจ้าองค์หนึ่งที่ จับต้องไม่ได้ก็จริงแต่เป็นพระเจ้าที่อยู่ในใจของเขานี่คือมุมมองของคริสเตียนที่เชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเขาเขาจึงบอกว่า abide with me แม้ในช่วงที่จากไปเดินไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของคนจากไปมักจะไม่เขาบอกมักจะมีสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่อย่างนี้ก็เลยคิดถึงคุณพ่อก็เหมือนกันนะคุณพ่อผมจะจากไปเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกับว่าลมหายใจหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็พาไปโรงพยาบาลก็ไม่ทันนะแต่ คนจากไปมักจะมีทรายบางสิ่งบางอย่างบอกมา ผมคิดว่าผู้ที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องโมเมนต์อันนั้นจะ Abide with me พระเจ้านำฉันไปสู่เพราะคริสเตียนเชื่อว่าจากไปอยู่กับ พระเจ้านิรันดรเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะเพราะฉะนั้นบทเพลงนี้ก็เลยหนุนใจผมในช่วงนี้ที่ว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะไม่ได้ร้องนานแล้วนะข้อ2เรามาดูว่าเขาบอกชีวิตของข้าเนี่ยนะ นับวันก็ใกล้มรณา <laughs> อันนี้ก็ชัดเจนนับวันก็ใกล้มรณานะโอเค3 ขวบไม่เป็นไรนะแต่พวกประพาส70เนี่ย75อย่างเงี้ยนะก็นับวันเหมือนกันนะฮะเขาบอกความสุขหรรษาในโลกก็จะเสื่อมหายไปมันก็จริงนะเดี๋ยวนี้ อาจารย์วิรัตเพิ่งจะบอกไปเพิ่งจะไปอังกฤษมาเขาบอกไม่เอาแล้วไม่ไปนอกอีกแล้วนะไปรอบนี้เขาก็เหนื่อย บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าโลกนี้ก็โอเคดูมาหมดแล้วละพอแล้วละอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆนะฮะเห็นความเน่าเปื่อยความผันเปลี่ยนเวียนตามวัยนะนี่ก็ชัดเจนว่าอ่านหนังสือพิมพ์ต่างๆเหล่านี้ เน่าจริงๆนะในสังคมต่างๆเหล่านี้ จากไปอยู่กับพระเจ้าก็เป็นสิ่ง ที่ดีนะฮะท่านผู้ไม่แปรเปลี่ยน ก็คือพระเจ้าผู้ไม่แปรเปลี่ยน ขอสถิตอยู่กับข้าอยู่ด้วยนะภาษาไทยง่ายๆอยู่ด้วยนะ ข้อ3เมื่อเราร้องไปก็จริงนะแต่มีโอกาสมาทบทวนว่าทุกยามข้าเจ้าขอพระสถิตในใจ พระคุณทำลายอำนาจชั่วในวิญญาณนะคือบางครั้งเนี่ยละข้างในอาจจะคิดไม่ดีหรือท้อใจต่างๆเหล่านี้นะพระคุณของพระเจ้าจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจสู้ต่อไปเดินต่อไปในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อทุกข์หรือสุขทรงเป็นที่พึ่งนำพานะเวลาอ่านภาษาไทยเนี่ยที่พึ่งนำพาก็ดู ง่ายๆแต่พอไปเช็คภาษาอังกฤษชอบคำว่าพระเจ้า guide เรานำคือ guide ชีวิตของเราทีละก้าวทีละก้าวแล้วก็ที่พึ่งคือพระเจ้า stay พระเจ้า stay อยู่กับเราอยู่ในใจของเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้น hospice ก็ดีหรือ palliative care ก็ดีในช่วงสุดท้ายช่วงประคับประคองเนี่ยเป็นช่วงที่เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างโอเคมอร์ฟีนก็ช่วยเขาหาย ได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะก็จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะอาจจะเทียบว่าพระเจ้าเป็นมอร์ฟีนของเขาก็ได้คือในที่สุดใจเขาต้องการ someone ที่สถิตอยู่กับเขา abide with me อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในข้อที่3บอกว่าผู้ทรงฤทธาก็คือพระเจ้าเนี่ยขอโปรดดำรงอยู่ในใจนะประโยคสุดท้ายคือ O Lord abide with me อยู่ด้วยนะ จริงๆหลายๆครั้งถ้าเรามีเพื่อนเยอะนะเราหลายๆอย่างแต่บางทีเราก็อยู่ในความ เงียบแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเราก็อาจจะ เพื่อนเราไปไหนหมดนะอะไรเงี้ยเอ๊ะ แล้วทุกครั้งที่มีอารมณ์แบบนี้ก็รู้สึกว่า God be with me พระเจ้าอยู่ด้วยกับฉันนะในข้อที่4เนี่ยก็เป็นข้อที่เวลาผมร้องนะในช่วงนี้ร้องก็รู้สึกชอบจริงๆนะโปรดชูกางเขนก็หมายความว่าคริสเตียนเชื่อเสมอว่า ช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะกางเขนหรือความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะนำเขาผ่านจากความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์เพราะชูกางเขนให้เห็นเมื่อข้าอยู่เพื่อข้าใกล้ตายนี่เขาพูดชัดเจนนะภาษาเขาตรงๆเลยนะเมื่อข้าใกล้ตาย ก็คือ palliative care เขาก็เตรียมตัวอย่างนี้ ทำลายความมืดเห็นแดนสวรรค์แพรวพรายนะเห็นจริงไม่จริงเราก็ยังไม่เคยไปสัมภาษณ์คนตายจริงๆนะไม่เคยสัมภาษณ์จริงๆแต่รู้แต่ว่า คริสเตียนเชื่อเสมอว่าพระเยซูเจ้าสัญญาว่าเราจะมารับเจ้าไปอยู่กับเรานิรันดรนะครับแสงเบื้องบนส่องความมืดในโลกมลายหากอยู่ประโยคนี้ชัดเจนมากหากอยู่หรือตายภาษาอังกฤษคือ in life in death O Lord abide with me ขอโปรดดำรงในใจเสมอไปนะฮะเพราะคริสเตียนเชื่อเสมอว่า ความตายนั้นพระเยซูเจ้าชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะตามใน1โครินธ์บทที่15ข้อที่54บอกว่าความตายก็ถูกกลืนเข้าไปในชัยชนะแล้วคือพระเยซูชนะความตาย แสดงว่าชีวิตนิรันดร์มีจริงการเป็นขึ้นจากความตายมีจริงเพราะพระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่พิสูจผู้แรกว่าพระเยซูเป็นมนุษย์ที่ตายจริงและเป็นขึ้นจากความตายจริงคริสเตียนยังเชื่อเรื่องของชีวิตหลังความตายนะครับข้อ56บอกว่าเหล็กในของความตายก็คือบาปและอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติก็คือบาปทำให้เราต้องตายแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเจ้านั้นพระเยซูเจ้าให้อภัยความผิดบาปเราจึงมีชีวิตนิรันดร์ได้ นะครับแล้วก็พูดว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่ข้าโดยพระเยซูคริสต์องค์พระเจ้าของเราคือชัยชนะเหนือความตายนั่นเองนี่เป็นเหตุที่คริสเตียน ผู้ที่จากไปก็จะมี ความเชื่อเช่นนี้และผู้ที่อยู่เวลาเราไปพิธีไว้อาลัยนั้นเราเสียใจเราอาลัยแต่เรามีความหวังใจเสมอหากอยู่หรือตายขอโปรดดำรงในใจอยู่ด้วยนะพระเจ้าและพระเยซูเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าและทั้งพระเจ้าก็สัญญาเสมอเหมือนในสดุดีบทที่23บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะตามข้าพเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตแม้แต่อยู่ในโรงพยาบาลความดีและความรักมั่นคงก็อยู่ด้วยและในนี้สัญญาว่าและข้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์สืบไปเป็นนิจหมายความว่าแม้จากโลกนี้ไปก็อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ คำว่าจวบจนค่ำนั้นเป็นคำหนึ่งในลูกาบทที่24ข้อที่29เมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านไปแล้วว่า มีสาวกสองคนนะเวลาพระเยซูเนี่ยเป็นขึ้นจากความตายแต่ว่าสาวกสองคนนี้เขาก็ ไม่เก็ตว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายก็ยังเศร้าอยู่นะยังเศร้าอยู่ก็เดินเศร้าอยู่พระเยซูก็เดินเข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็เศร้าแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะคนที่เขาหวังว่าจะมาช่วยให้รอดคือพระเยซูเนี่ยดูถูกตรึงตายบนกางเขนละดูเศร้า no hope no hope no hope เพราะฉะนั้นคลีโอปัสเนี่ยก็รู้สึกเศร้าที่ no hope อะชีวิตของเขารู้สึกไม่มีความหวังเลยอะพระเยซูตายไปแล้วแล้วก็ เขารู้สึกว่า ผิดหวัง นะแล้วก็รู้สึกว่าประหลาดใจที่อ้าวมีคนบอกว่าศพพระเยซู หายไปแล้วก็ยิ่งประหลาดใจงงไปอีกพระเยซูเจ้าก็เลยบอกเขาบอกว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้วแต่พระเยซูต้องผ่านความทุกข์ยากคือการตรึงกางเขนตายก่อนเพื่อจะให้อภัยบาปคนได้แล้วค่อยเป็นขึ้นจากความตาย โอ้โหสองคนนี้ฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะฮะในพระคัมภีร์เขียนว่าโอ้โหเขาก็พระเยซูอธิบายพระคัมภีร์เขาฟังจนในข้อ28เขียนบอกว่าเมื่อใกล้หมู่บ้านที่จะไปนั้นพระองค์ก็ทำท่าว่าจะ เสด็จเลยไปเขาทั้งสองคือสาวกสองคนนี้เนี่ยก็คะยั้นคะยอพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าเชิญมาพักที่บ้านด้วยนะ เชิญมาพักที่บ้านก็อยู่ด้วยนะอยู่ด้วยนะอยากจะฟังต่อเพราะว่าจวนจะค่ำและใกล้จะหมดวันอยู่แล้วพักนะมาพักบ้านฉันน่ะ คือเขาอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นอยากจะรู้จักว่าพระองค์คือใครเป็นที่จากความตายและเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าเขาคงมีบทสนทนาคุยกันในคืนนั้นอยู่ด้วยนะอย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งไปเลยอยู่ด้วยนะ แล้วในสุดในนี้เขียนบอกว่าพอพระเยซูอยู่ด้วยพระเยซูก็กินข้าวกินขนมปังกับพวกเขานะพอพระเยซูหักขนมปังโป๊ะเขาจำได้เลยว่าโอ้นี่ท่าพระเยซู signature เลยนะหักขนมปัง ตาเขาเปิดออกว่านี่คือพระเยซูเจ้าผู้เป็นขึ้นจากความตายจริงๆ ตื่นเต้นมาก เสร็จแล้วเนี่ยในพระคัมภีร์ก็เป็นต่อไปว่าโอ้โหเขาบอกว่าเสร็จแล้วตามพระหายฟางปุ๊บพระเยซูก็อันตรธานหายไปเขาพูดกันว่าใจฉันรุ่มร้อนโอ้โหเมื่อเรียนพระคัมภีร์นะเมื่อพระเจ้าอธิบายนะโอ้โหตื่นเต้นมากแล้วเขาก็รีบกลับไปบอกเพื่อนๆของว่าพระเยซูเจ้าเป็นขึ้นจากความตายจริงๆแล้ว ชีวิตหลังความตายนี่มีจริง พระคริสตคัมภีร์เล่มนี้ เป็นพระคำของพระเจ้าที่มาบอกความจริงคือเอาเข้าจริงๆเราไม่รู้หรอกว่ามันมีความหลังความตายเป็นอะไรเราไม่รู้อันโนนจริงๆเราไม่รู้เลยอันโนนมาก ได้แต่เดาๆแค่นั้นเองว่าเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้เนาะ แต่พระเยซูเจ้าบอกว่าพระองค์คือพระเจ้าที่มาจากสวรรค์และมาบอกความจริงเรื่องนี้ว่ามีชีวิตนิรันดร์จริง ความตายเป็นของที่เราหนีไม่พ้นแน่นอนเกิดแก่เจ็บตายนะฮะพออาทิตย์นี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมทำพิธีไว้อาลัยหรือพิธีศพเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกมากเพราะพวก30กว่า40กว่า50กว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังแข็งแรงอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้พอสัก70พอทำพิธีต่างๆเหล่านี้ก็จะเริ่มรู้สึกว่าแล้วเมื่อไหร่เป็นคิวของฉันหรืออะไรทำนองแบบนี้ ก็จะมีความรู้สึกว่าเพลงเหล่านี้มันช่วยจริงๆแล้วผมคิดว่า บทเพลงที่10เพลงที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาว่า ในเมืองนอกเนี่ยที่คนชอบฟังเนี่ยจะมี พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อนะฮะพระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วก็บทเพลงนี้ Abide with me เป็นบทเพลงที่ทำให้ผมเชื่อว่าฝรั่งอาจจะไม่รู้จักพักพิงในพระเจ้านะผมเชื่อว่าพักพิงพระเจ้านะพระผู้เลิศต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเพลงที่ใน Hospice ก็ดีหรือใน Palliative Care เนี่ยนะคนไข้ก็อยากจะฟังแม้ว่าเขาจะรู้จักพระเจ้าหรือไม่รู้จักพระเจ้าแต่เขาควรจะรู้ว่ามีคนอยู่ด้วยคือพระเจ้าสามารถอยู่ด้วยกับเขา Abide with me นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อว่า ในคลีโอปัสสาวกสองคนนี้เขาก็อยากจะอยู่ด้วยกับพระเยซูคริสต์เจ้าและขอพระเยซูเจ้าอยู่ด้วยเขาเพื่อก็จะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น พวกเรามีโอกาสที่จะขอพระเจ้าอยู่ด้วยนะ ฉันอยากจะฟังเรื่องของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ไหนๆมีโอกาสที่อยู่ในองค์กรนี้แล้วอยากจะรู้ว่าแล้วมันคืออะไร และเป็นอย่างไรบ้าง Abide with me เป็นคำพูดคำหนึ่งที่น่าจะอยู่ในใจของเราอยู่ด้วยนะ ผมเองอาจจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ ช่วงสุดท้ายบอกพระเจ้าอยู่ด้วยนะ เวลาไปไหน จริงๆตอนอยู่โรงพยาบาลก็มีความรู้สึกว่า เหงานะบางทีกลางคืนก็เหงานะ แล้วก็ แต่ว่าเราร้องเพลงคริสเตียนแล้วเรารู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยจริงๆเลยอยากให้เราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งในข้อที่4เท่านั้นเองนะฮะ ขอข้อที่4ได้ไหมฮะ เป็นเพลงที่พูดตรงๆเลยนะครับ โปรดชูกางเขนให้เห็นเมื่อข้าไกลตายทำลายความมืดเห็นแดนสวรรค์แพร่พรอยแสงเบื้องบนส่องความมืดในโลกมาลายหากอยู่หรือตายขอโปรดดำรงใน ใจข้อที่4ครั้งหนึ่งโปรดชูกางเขนให้เห็นเมื่อข้าไกลตายทำลายความมืดเห็นแดนสวรรค์แพร่พรอยแสงเบื้องบนส่องความมืดในโลกมาลาย หากอยู่หรือตายขอโปรดดำรงใน ใจ เป็นเพลงที่มีความหวังใจเราหวังว่าใช่ เรามาลาย ความมืดจบไปเราเข้าสู่แดนสว่าง นี่คือความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ครับขอให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดข้ามาลายขอบคุณพระองค์ ที่ได้บันทึกเรื่องราวของคลีโอปาสาวกสองคน ที่มีความโศกเศร้าของชีวิต ที่สิ้นหวัง แต่แล้วเมื่อพบพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์อธิบาย เขามีความเข้าใจ ว่าชีวิตหลังความตายมีจริงพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นจากความตายจริงๆ เขาตื่นเต้นกับความจริงนี้และไปบอกคนอื่น เช้าวันนี้ขอให้ความจริงนี้ก็ยังอยู่กับพวกข้าทั้งหลายที่มีโอกาสที่จะฟังพระวจนะนี้ ให้มั่นใจว่า ชีวิตหลังความตายมีจริง โดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับบทเพลงนี้ที่ได้แต่งให้ข้าหลายได้รู้สึก ได้คิดถึงชีวิตที่เกิดแก่เจ็บตาย และข้าเราต้องเดินเส้นทางนี้อย่างแน่นอน แต่ข้าหลายจะเดินเส้นทางนี้ด้วยความหวังใจเสมอท่ามกลางความทุกข์ยากของโลกนี้ท่ามกลางความเจ็บป่วยต่างๆของโลกนี้ก็เป็นไปตามนั้นตามที่โลกตกต่ำ แต่ข้าหลายเชื่อว่าเมื่อเผชิญความตายพระองค์อยู่ด้วย และพระองค์อยู่ด้วยจนพาข้าหลายไปอยู่ในเมืองบรมสุขเกษมฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่ ข้าหลายมีความมั่นใจข้าหลายจะมีความหวังใจเมื่อข้าหลายเชื่อในพระองค์จึงทูลขอให้ความเชื่อนี้ดำรงอยู่กับทุกๆท่าน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบบ่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน